มีเสียงรอเพื่อเตรียมความพร้อมของทางคณะกรรมการตอนนี้กำลังประชุมกันอยู่นะครับเพื่อขอความร่วมมือขอความอนุเคราะห์ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่พี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษจะเป็นผู้สร้างปรากฏการณ์ร่วมกันนะครับพี่น้องสายบุญเฮาสุภูสุคนเดินทางมาตุ่มโฮมกันอยู่ที่บ้านสำโรงแห่งนี้เรามาพิสูจน์ใจกันว่าคนอีสานบ้านเฮาโดยเฉพาะพี่น้องศรีสะเกษเฮานี่ล่ะนะครับว่าสิ
ครับผม
มีจิตใจอันเป็นกุศลสำใด
ครับ
ลูกสาวตีเอาอุ้งอิงพ่อคนมาทุ่มฝากให้ลูกสาวผู้ใดหมาแน่ผู้ใดหมาแน่มือนี่
เอาผู้ใดหมานขอเสียงหน่อยเร็วเดี๋ยว
เมื่อคืนถามกันพ่อก็มาตบมือแน่พ่อตบแล้วพ่อตบแล้วสนุกอยากถือก็เลขคนนะคือว่าจับมันจะจับได้มือแรกเพิ่นว่า
ครับผมอ้าวจังใดกับมือนี้ก็
วันนี้จะบอกไว้ก่อนนะครับวันนี้จะบอกไว้ก่อนก็คืออันนี้เขาบอปฏิเสธว่าในการเดินทางมันมี
ทุลักทุเลโดยสมควร ครับ
อุปสรรคแต่ว่าเวทีทันแต่ว่าสิ่งที่ไม่ทันก็คือสังกะสีรอง
ครับ
นะครับวันนี้เป็นงานล้อมผ้าเพื่อที่จะเป็นงานเฉลิมฉลองซุ้มประตูน้ำและก็ฉลองพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ
อ่า อ่าครับ
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกบนเวทีเข้าสิเปิดไฟและขอความร่วมมือกับพี่กับน้องเข้าทุกๆท่านนะครับมาร่วมกัน
ครับ
ซื้อบัตรแบบบ่ปิดสังกะสี
เฮ็ดแบบไหนคุณหยุด
นี่ละพี่น้องบ้านเฮาละสิเป็นบ้านเฮ็ดบ้านแรกเลย
แม่นบ่
แมนเพราะนั้นพี่น้องเขามาซอยกันนะพี่น้องเนาะ
ซื้อบัตรแบบบ่ผิดสังกะสี
เดี๋ยว แบบก็ปิดสังกะสีแล้วก็แบบก็ต้องลุกไปใส่
อ่า
เราจะสร้างปรากฏการณ์ซึ่งครั้งหนึ่งในชีวิตผมเคยเจออยู่ปี 2549 ผมเคยเจออยู่ครั้งหนึ่งเหตุการณ์เดียวกันนี้เลยซ้ำนี่ละหมอลำมาหอดบ้านงานเป็นช่วงสงกรานต์เทศกาลคือกันชื่อว่าผิดวันอำเภอกันทรลักษ์ครับนี่ละใกล้ๆพายุเข้านี่ละ
ครับ เออ
ใกล้ๆกันวันนั้นมาดึกแล้วไม่มีผ้าล้อมสมัยนั้นเพราะมันสังกะสีเนี่ยเป็นผ้าล้อมแต่ผ้าล้อมไม่มา
อ่า
เลยอ่อมเสือกฟางวันนั้นว่ามีพี่น้องผู้ใดขามเสือกฟางมาจักคนเลย
อืม
นะครับพี่น้องเขาเสียบัตรสมัยนั้นบัตรละ20 บาท
อ่า
เก็บเงินได้เกือบแสนเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะสร้างปรากฏการณ์โดยไม่ล้อมผ้า
แล้ว จะทำยังไงคุณยุทธ
เฮาจะทำได้ไหมเดี๋ยวให้น้องอุ๋งอิงขอช่วยขอพี่น้องเข้าสู่ผู้สุคนมือนี้เป็นงานบุญของพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อ
ครับ
ท่านเจ้าคณะอำเภอเพราะนั้นขอจิตขอใจขอพี่ของน้องเนาะ
อ่า ฉลองสัญญาบัตรพัดยนต์ของท่าน
ใช่เพราะค่าหมอลำก็ถือว่าแพงที่สุดเพราะว่าเป็นอย่างวันที่เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ท่านพี่น้องเขาต้องเข้าใจเนาะนะครับท่านพี่น้องว่าซอยกันนี่ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นงานบ่ได้พี่พ่อพร้อมหรือยังทางคณะกรรมการพร้อมหรือยังเดี๋ยวให้ขมอดกับอุ๋งอิงร้องรอถ้างั้นพี่ขมอดกับอุ๋งอิงร้องรอเดี๋ยวพ่อลงไปคุยกับทางคณะกรรมการแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขึ้นมาใหม่เนาะเดี๋ยวคุยกับผมข้างล่างพ่อเดี๋ยวให้อุ๋งอิงกับขมอดร้องรอเอาพี่มอดร้องรอสักเพลงแล้วก็ลูกสาวแล้วเดี๋ยวลงไปคุยกับคณะกรรมการว่าสิใส่
ครับ ครับ ครับผม ครับ
วิธีไหนสิพี่น้องเขาสิได้ซอยกัน
โอเคครับ
พี่มอดร้องก่อนมา
อาจารย์เพลงไหนก็ได้อาจารย์สองผลงานเพลงเลือกมาเลยครับระหว่างขอบคุณแฟนเพลงกับ อ๋อน้องอิงองอิง มา ให้น้องอุ๋งอิงพบปะพี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับก่อนเนาะพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับขอบคุณมากที่ หลั่งไหลกันเข้ามานะครับให้ความรักความเมตตาสงสารแก่ พวกเราทีมงาน สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอาข้าวหลาม
ขอกราบ ขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่น การุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจ ไมตรี จากแฟนเพลงทุกทุกที่ ปราณี หลั่งไหล ผมขอ ฝากน้ำคำมอดไว้ โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใคร ใคร พระคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดัง มา ขอองค์เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่ คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง ขออยู่ คู่แฟนเพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใคร ใคร พระคุณผู้ฟังเท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดังมา ขอองค์เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่ คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง ขอบคุณครับ น้องมุกอุ๋งอิ๋ง